ดูเสียงเลยดิกลางไฟอ่ะพี่เสียงอีกแล้ว
ดีซ้ำดีฟีดให้ซ้ำดิ
มึงถือศพเป็นปืนดิใครที่มีปืนอ่ะ
ซ้ำเป็นไหมเนี่ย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  ซ้ำเป็นไหมเนี่ย
ซ้ำ
โอ้ยเหี้ยซ้ำไม่เป็นนี่หว่ายังกากเลยเหี้ยซ้ำไม่เป็น
ปืนดิถือศพเป็นปืนดิ
กากอ่ะ
ใจเย็นๆเวียใจเย็น สวยสวยสวยไม่พี่ถือเองพี่ถือเอง
ล้มแล้วล้มแล้ว
พี่ถือเอง
ซ้ำเลย
อย่าลืมล็อกรถนะ
เออเช็คล็อกรถด้วยนะเช็คล็อกรถด้วยนะ
เก็บ ถุงแป๊บนึงนะ
เช็คเพื่อนหน่อยได้ไหมใครขาดไปคนนึง
ใครอ่ะ
อ๋อ ดูรอบๆเลยนะดูรอบๆเลยนะ
อยู่ตรงสะพานหลุยนะตอนเนี้ย
ไอ้ศพแล้วอ่ะมึงเปลี่ยน มึงดู timing เอานะเรื่องการสับอาวุธอ่ะแต่ว่าอย่างแรกเลยมึงเอาไปกักกระจายไว้ก่อนเลยนะโอเคปะก็เล่นแบบมันปกติเลยอ่ะ fight แบบ story ทั่วไปเลยน้องเลย
ในวอลมีแค่23
ขาดแดงคนหนึ่งแล้ว
แดกับอีกคนนึง เขามาแล้วปะเขาเริ่มไหลมาแล้วเนาะ ฝากดูรอบๆด้วยเดี๋ยวแม่งอ้อมมาปัก EMP ด้านหลังอีกเหี้ย
อันนี้ panic จากเต่าเลดี้ปะ
อันนี้คือมันเริ่มแล้วใช่ไหมพี่
เริ่มแล้ว
ใช่จริงๆก็คือมันมายังไง
มีรถอยู่ตรงตีนสะพาน 2-3 คันค่ะพี่
สะพานหลุยพี่อยู่ครบเลยพี่สะพานหลุยบนสะพาน
อันนั้นใครอะที่วิ่งไปหลังเราอ๋อรถสี่ใช่ไหม
พี่หนูก็ระแวง
อ๋อกูรู้แล้วไอ้ฟองเบียร์อยู่ปะ เอาไปอยู่นี่หว่า
เดี๋ยวอ่ะ
ไม่กูจะเช็คใครมันขาดไปไงคนนึง
ขับมายิงแล้วนะพี่เขาขับมายิงแล้วนะพี่
เอาเลยเอาดิ
เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ
เริ่มแล้วนะ
ตามพี่
ระวังนะระวังนะ
เขาเคลื่อนแล้วนะพี่เขาเคลื่อนแล้วนะเขาเคลื่อนแล้วนะ
รอโซนเราไม่ต้องตามไปโซนเราโซนเราไว้โซนเราไว้
กลับมาโซนก่อนกลับมาโซนก่อนอย่าตามนะ
ไปไหนกันหมดอ่ะ
พี่ไอติมพี่กดย้ายวิ่งแล้วพี่วิ่งกลับไปนะพี่ไอติม
เฮียอะไรกูโดนยิงไอ้สัตว์
เราน้อยจัง
พี่กดพี่วาง EMP แล้วกดย้ายวิ่งไปดี
กูไม่มียาวิ่งไอเด็กเฮีย
มึงไม่มีเฮียอะไรสักอย่างเลยเหรอวะมึงไม่บอกเขาวะเฮ้ย
เต็มหมดแล้ว
เฮียรอแป๊บเดียวเดี๋ยวผมกลับไปรับเฮีย
อยู่กลางวงตีนเนี่ย
ผมอยู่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  ตื่นเต้นใจตื่นเต้น
ล่วงแล้วคนหนึ่งนะ
เ
พื่อนวางแล้วเพื่อนวางแล้วป่ะเพื่อนวางแล้วป่ะ จะวาง
ไอติมวาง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 ออกมาออกมาไอติมวาง
ไม่ดูวงดูวงดีๆนะดูวงดีๆนะดูวงดีๆ
มา
เพื่อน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 เล็ก
เขาใส่หน้ากากทุกคน
ไอติมวางแล้วใช่ปะไอติมวางแล้วใช่ปะ
เราหายไปคนนึงนะ
ดูเพื่อนด้วยนะพี่
แคสหรือเปล่าไม่ได้กดจี
พี่ไอติมน่าจะตายปะถ้างั้นอ่ะ
เพื่อนล้มพี่เพื่อนล้มเพื่อนล้มกลางวงหนึ่ง
ไม่ เราต้องแบบ
เพื่อนล้มกลางวง
หาจุดรวมกันแล้วพี่
เนี่ยแหละไฟโซนตรงหน้าคุกอะไอติมมันวางยังวะ EMP
ตายเพื่อนตายพี่เพื่อนตาย
มันตายพี่มันตาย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 
มา
ป้ายเขียวมาเล่นรวมตรงป้ายเขียว
ใครวางแทนหน่อยดิ
เล่นรวมป้ายเขียวได้ไหมขอร้องเลย
มาป้ายเขียวมาป้ายเขียว
มาป้ายเขียวแล้วก็ลงวาง EMP ป้ายเขียวเลย
เราตายนะ เขานะ หน้าคุก
เห็นปะเขาล่วงตรงป้ายเขียว
มีคนล่วง
ป้ายเขียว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  เพื่อนลงป้ายเขียวด้วยมีเพื่อนลงป้ายเขียวด้วย
นะเขาล่วงคนหนึ่งนะ
มันล่วงมันล่วงมันล่วง
ปล่อยไว้ตรงนั้นเหรอ
EMP อยู่นะมีคนวาง EMP อยู่นะมีคนวาง EMP อยู่นะ
ผมวางอยู่นะผมวางอยู่ผมวางอยู่วางแล้ว
ยิงช่วยเพื่อนหน่อยพี่มันจะไปซ้ำเพื่อนเนี่ย
ไม่ได้อะ
อีกแล้วอีกแล้ว
วางแล้วผมวางแล้ว
วางแล้ววางแล้ววางแล้วไม่อยากเข้านะ
หายรถกูแตก
พี่ไมกี้มาแลกรถกลับมาอยู่ได้นะ พี่ไมกี้อยู่ตรงไหน
พี่มาบ้าน
เขาลง
ติม
พี่ลงฝั่งนี้
ตรงไหนพี่
ลงตรงป้ายเขียว
เขาลงตรงแถวนี่แถวอะไรวะ
ป้ายเขียวทาง
รางรถไฟ
ไปเขานะ
เพื่อนโดน
เขาลงเยอะนะเขาลงเยอะมากนะเขาลงเยอะมากเลยนะเขาลงเยอะ
หน่อย
ล้ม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 ตรงนี้คนนึงล้มตรงนี้คนนึง
ไปเลย
แท็กล้ม แท็กล้มไอ้สโนซ้อมไม่หน่อยดิตรงแท็กตรงแท็กตรงแท็ก
เจ๊ซ้ำเลยเจ๊ซ้ำ
ซ้ำไม่หน่อยได้ไหม
ไม้กบอ่ะเหมือนกูปะ กูโดนซ้ำนะกูโดนซ้ำนะ
ตรงแท็ก
ไฟนี่ดิ
โดนซ้ำนะเห็นปะ
พี่ฟีดให้พี่ฟีดให้เจ๊พี่ฟีดให้
ออกมา
เข้าวงไปเข้าวงไป
โลกูโดนซ้ำแกล้งอะไรดิ
พี่ฟิตให้พี่ฟิตให้
หน่อยครบให้หน่อยเว้ยครบให้หน่อยไอ้เหี้ยมึงดูบ้างดิ
อย่าหนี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 ห้ามหนีนะห้ามหนีเล่นไปอย่าหนี
มา EMP แล้ว
ดันขึ้นไปข้างหลังดันขึ้นไป ดันขึ้นไปข้างหลังอะข้างหลังดันขึ้นไปไว้ขึ้นไปดิไว้
กำลังพยายามอยู่พี่ชนเนี่ย
ศพเข้าเมืองเอาศพออกเมืองพี่ศพเมืองบนศพเมืองบนพี่เฟิร์สฝั่งเมืองบนได้ไหม
เพื่อนกันหน่อยดี
ฝั่งทางเข้าเมืองบนพี่เพื่อนหน่อยดิเพื่อนโดนอุ้มอยู่
ดันขึ้นไปหน่อย ดันขึ้นไปหน่อย
หน่อยพี่ซินยิงให้หน่อยพี่ซิน
ไหน
รถข้างรถพี่ข้างรถ ข้างรถ
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยสวยสวย
ปืนอีกหน่อยได้ปะปืนอีกหน่อยได้ปะ
หนูได้ตัวปืนมันมานะ
ดูเพื่อนดิดูเพื่อนดิเพื่อนล้มอ่ะ
พี่กักศพมันหน่อยดี
เราต้องทะลุไปบ้านมันพี่เราต้องไปทะลุไปทะลุไปข้างหน้าทะลุไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปรีบขึ้นมาเฮ้ย
บ้านเขาดิมึงทะลุมามึงต้องทะลุมา
มาดิ
เพื่อนเพื่อนมา
เอา
ขึ้นมา
เพื่อนดิ
พี่แดนเอาเดี๋ยวผม
เขามาข้างหลังเขามาข้างหลังตรงที่กักอ่ะ
สวยไม่หลง
ไฟเรากระจายเอาลงมาดิไฟที่มันกระจายอ่ะ
เพื่อนหายเยอะแล้วเพื่อนเพื่อนในวอหายเยอะ
เพื่อนอะ
เฮ้ยไอ้แพลวลงเอาเพื่อนนี้แพลวลงเอาเพื่อนนี้
เขาชูเพื่อนหลังไฟเต็มเลยมาดีทำเพี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันลุกแฟรี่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 ได้ไหม
เฮ้ยตกคนนึงตกคนนึงที่มายืนนี่หน่อย
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยหัวแดงหัวแดงหัวแดงผมเลย
โดนกดเยี่ยมโดนกด
ตาย ตายตายตาย
กลางไฟนะกลับไปกลางไฟนะ
เตะเตะให้หน่อยใครก็ได้เตะให้เตะให้พะโล้หน่อย
กระจายเลยมึงเอาศพไปกระจายเลยมึงได้มึงเอาศพไปกระจายเลย
ลมเยอะอยู่นะพี่ลมเยอะอยู่นะไหวไหวไหว
ไหวไหวไหวลงขึ้น
ไหวไหวไหว
ไหวไหวแล้วไหวพี่เอาไหว
ไหวไหว
มาซ้ำตรงนี้
ไหวเลยมึงเชื่อ
บอกหน่อยเล่นตรงไหนบอกหน่อย
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
เฮ้ยกูโดนซ้ำเฮ้ยกูโดนซ้ำดิกูว่ากูว่ายิงดิ
ไฟกระจายแล้วไฟ
ยิงให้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 เดี๋ยวกลับเล่น
กลับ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 
กลับหน่อยกลับหน่อยกลับหน่อย
เพื่อนหน่อยดิ
มึงเอาศพกระจายดิ
เอาปืนนี้เอาปืนนี้ลวงปืน
ซ้ำอยู่ช่วยหน่อยเพื่อน
ไปยูสโนกับ
แค่ไหนดิ
กำลังกลับยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
สวยอุ้มศพไปอุ้มศพไปอุ้มศพไปดิ
ตามเป็นปั๊มตามเป็นปั๊ม
เอาศพขึ้นซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำ
เสียงเลยดิกลางไฟอ่ะพี่ยินเสียงอีกแล้ว
ดีซ้ำดีฟีดให้ซ้ำดิ
ถือศพเป็นปืนดิใครที่มีปืนอ่ะ
ซ้ำเป็นไหมเนี่ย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 
ซ้ำ
โอ้ยเหี้ยซ้ำไม่เป็นนี่หว่ายังกากเลยเหี้ยซ้ำไม่เป็น
ปืนดิถือศพเป็นปืนดิ
กากอะ
ใจเย็นๆเวียใจเย็น สวยสวยสวยไม่พี่ถือเองพี่ถือเอง
ล้มแล้วล้มแล้ว
พี่ถือเอง
ซ้ำเลยฟีดให้เดี๋ยวฟีดให้
บ้านนะบ้านเขานะบ้านเขานะ
กิน
มีปืน
มึงกินแล้ววิ่งเราไปไกลเลยก็ได้
ซ้ำตรงซ้ำคนนี้ให้หน่อยซ้ำคนนี้ให้หน่อยซ้ำคนนี้ให้หน่อย
ตบตัวชุบมาแล้วมารอลุมหน่อย
ยิงนะโดนยิงนะ
ข้างหลังไอ้บ้าเกิดพี่หน่อย
แม่งโดนไม่พักเลยพี่ขวาฝั่งขวา
พี่ผมโดนยิงข้างบ้านเขานะบ้านเขานะ
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
มาเล่นตรงหน้าคุกได้ไหมถอยมาเล่นตรงหน้าคุกหน่อย
เซนล่วงเซนล่วงไกลพีเซนล่วงเซนล่วง
เฮ้ยปืนตายสองถือดิ
มึงทำให้ยิงให้หน่อยยิงได้ป่ะหลังไฟเราอ่ะบ้านเราอ่ะเพื่อนตายหมดเลย
ตายตรงไหนพี่
หลังไฟตายหมด
หูดับอย่าเพิ่งหูดับฟังกันหน่อย
เราตายหมดเลย เล่นตรงไหนพี่พูดกัน
ปิดคนเดียวปิดคนเดียวปิดคนเดียวเปลี่ยนได้
หลังบ้านเราอ่ะหลังบ้านเราอ่ะหลังบ้านเราเยอะอ่ะ
พี่มึงดู
สวยสวยเอาศพไปดิเอาศพออกเลยศพออก
ดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อยมันดึงศพมาหน่อยมันเกิด
ตายแต่มึงไปไหนไฮไปเขียวไหนกูไปศพนะ
ไปขึ้นมาบนขึ้นมาบนพี่ขึ้นมาบน
กูไปหนองฟานไม่ได้นะ
ขึ้นมาบนขึ้นไปก่อน
ไฮไฮไฮนะไฮไฮพี่โดนไอ้เอาศพไปกักไหนอ่ะ เหลือนะหลังบ้านเราตกเหลือศพนึงนะมาถือหน่อยมาถือหน่อยใครวะ ใครบ้างไม่ถือศพหน่อย
เสียงสั่นดีเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรฟอร์มตีมวยควายทำไม่ได้ตัดไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายเหี้ยเสียงสั่นดีสัตว์
โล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 กูขอดิขอดิตัวนี้กูขอดิ
เอาศพเข้ามาใน MP เพื่อนเอาศพมันมาเข้าเอาศพมันมาใน MP เพื่อนดึงศพมันมาเพื่อนดึงศพมันมาคามือไว้ใครมีศพมึงเปลี่ยนปืนนี้ใครมีศพมึงเปลี่ยนปืนนี้
ทำไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะมาตายไปไอ้ควายมึงจะมาเพื่อนหรือมึงจะมาตายควายทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงบ้าบีสัตว์แค่เอาหลอยเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรควายไอ้เหี้ยภาพเดิมไอ้สัตว์ภาพเดิมกี่ปีกี่ปีก็ภาพเดิมไอ้ควายเหี้ย
ตีเหรอไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ย
มากอดคุย สภาพไอ้เหี้ยกูหล่อนเลยกู
นั่ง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 
คันหนึ่งคันหนึ่ง
คันหนึ่งคันหนึ่งคันหนึ่ง เตะพี่ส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 ี่
ภาพเดิมไอ้ควาย
มันโคตรกากอะมอนน้อง
ไอ้ดาราไหนวะไอ้ดารา
ไม่เว้ยแต่ภาพเดิมจริงนะเว้ย
เหี้ยอะไรคืออะไรที่ผ่านไอ้ควาย
เออคุยเอ้ยควายเหี้ย
โลอันนี้ไอ้เหรอเพื่อนอันนี้ไอ้เหรอ
ใช่เพื่อน
ดิ
ตัวอันนี้ไอ้เหรอเพื่อน
อะไรนะเพื่อน
ขอโทษเพื่อน
ไอ้เพื่อนมันก็ตายเหมือนกันเพื่อน
โอ้อีเจตัวไหนมันพูดวะแฮชแท็ก
ไม่เพื่อนแต่ภาพเดิมเว้ย
เฮ้ยแท็กคันนั้นใช้ได้นะแท็กเนี้ยแท็กม่วงเนี้ยใช้ได้นะ
แท็กคันไหนอะแท็กคันไหนอะ
แท็กเนี้ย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 
ไหนพี่ป๊อป
แท็กเนี้ยยืนบนรถอ่ะ เห็นนะ คันเนี้ยคันเนี้ย กดล็อกดิมึงเดินกดล็อกรถ
ขึ้นเนาะ
ซ่อมรถนะซ่อมรถให้เสร็จ เราไปช่วยพี่ช่วยอีกครั้ง
ห่อตอนไหนบ้างนะห่อตอนไหนบ้าง
เราเดี๋ยวผมจับให้พี่
มีศพเหลือไหมมีศพเหลือไหม
พี่เฟิร์นเป็นอุ้มใช่ป่ะพี่เฟิร์น มีเอ้ยกูขอปืนสี่คนนึงมึงทิ้งศพให้พี่มะขามหน่อยดิ แล้วมึง ตายไม้เขียวพี่มะขามอยู่ใต้ไม้เขียวเห็นปะกางเกงอะ เกงคาโก้ดำ
ไอพี่ไอ้นี่ยังไม่หอกอะไรกัน
ไอ้กลุ่มใหญ่มีเหลือกี่คนมานี่ดิมึงเห็นเป็นตรงกูวะเลี้ยวอยู่น่ะเดินหน้าถอยหลังอยู่มึงมาหากูดิกลุ่มใหญ่
นี่ไงได้คอมมานดาคันหนึ่ง
เออไม่มึงมันหลุดคันนั้นเหรอคันนั้นหลุดเหรอ
คันนี้หลุดเนี่ยแหละสองคันนี้หลุด
มึงขับเลยมึงเอาแท็กไปเอาคันไหนก็ได้ไปขับเลย โพสเลยโพสเลย
คนนี้เอาไปแล้วเนี่ยคนนี้เอาไปแล้ว
เอองั้นมึงมากูมึงมากู
นี่ตรงกูเนี่ยตรงกู
ศพหมดแล้วใช่ปะ
ไอ้คอมมานดาก็หลุดนะคอมมานดาอีกคันหนึ่งก็หลุดนะเนี่ยข้างกันนะ
ผมถามมีพี่สาวมีผัวยังถ้าพี่สาวโสดผมปล่อยเลย
ฮัลโหล
เฮ้ยกลุ่มใหญ่มี
พี่ขอแลกศพ
สองคนเหรอใครไม่มีศพเนี่ย
ได้พี่
ฝั่งครับ
คมมาด่ามันเอ้ยอย่าหาทำคมมาด่า
เออมันซ่อนศพถ้ามึงอุ้มมัน
โคตรกากอะน้อง เอาขับไปก่อนอ่ะเหรอขับไปก่อนอ่ะเหรอ
พร้อมไหมพร้อมไหม
เออเดี๋ยว เอาไปไล่ชนกันแล้ว
เตรียมห่อนะปลดล็อกรถยังปลดล็อกใช่ปะ กลุ่มใหญ่ทำไมเหลือกู3คนวะมึงกลับมาได้ปะพี่รักนี่ พร้อมนะ1 2 3ห่อเลยบ้าน หาย35นะ มาพี่อยู่ไหนครับเดี๋ยว